ทุกคนต่างต้องการมีชีวิตที่มีความสุขและมีสุขภาพดี ดังนั้นชุมชนวิทยาศาสตร์จึงแสวงหาวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ และเป็นวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนทั่วโลก
จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ปริมาณการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ดำเนินการจริงเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนไม่มากเท่าปัจจุบัน ในเวลานั้นบริษัทต่างๆ อธิบายผลิตภัณฑ์ของตนโดยอิงตามคำกล่าวอ้างของโฆษกของบริษัทมากกว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันผู้คนต้องการหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แสดงถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เฉพาะ หรือความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์หรือส่วนผสมเฉพาะ
สุขภาพเป็นเรื่องมหภาคมนุษย์ประกอบด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์ ดังนั้นเซลล์จะต้องทำงานอย่างถูกต้อง และเริ่มต้นด้วยการสื่อสารระหว่างเซลล์ การทำงานทั้งหมดของร่างกายขึ้นอยู่กับการสื่อสารระหว่างเซลล์อย่างเหมาะสม เพื่อสุขภาพที่ดี ซึ่งเริ่มต้นด้วยไกลแคน
เพราะทุกคนต่างต้องการมีชีวิตที่มีความสุขอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมสุขภาพที่ดีชุมชนวิทยาศาสตร์จึงคอยมองหาแนวทางแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ และเป็นวิทยาศาสตร์อยู่เสมอเพื่อสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนทั่วโลก
เทคโนโลยีใหม่นี้กำลังเข้ามาสร้างความฮือฮาให้กับชุมชนวิทยาศาสตร์ด้วยการเน้นไปที่หมวดหมู่ของโภชนาการหนึ่งประเภทซึ่งเป็นพื้นฐานของแทบทุกแง่มุมในชีวิตของเรา สารอาหารเหล่านี้เรียกว่าไกลแคนและมาจากพืชเป็นหลักนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุไกลแคนแปดชนิดที่จำเป็นต่อการสื่อสารระหว่างเซลล์ไกลแคนมีบทบาทในกระบวนการทางชีววิทยาที่ทราบกันทุกกระบวนการ ตัวอย่างเช่นไกลแคนช่วยปรับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้เหมาะสม ไกลแคนยังช่วยปรับการทำงานของความรู้ความเข้าใจและความจำให้เหมาะสมได้อีกด้วย
ไกลแคนมีบทบาทในกระบวนการทางชีววิทยาแทบทุกอย่างที่ทราบกันตัวอย่างเช่น ไกลแคนช่วยปรับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้เหมาะสมที่สุด ไกลแคนยังช่วยปรับการทำงานของความรู้ความเข้าใจและความจำให้เหมาะสมได้อีกด้วย
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าไกลแคนมีบทบาทสำคัญมากในการช่วยให้ระบบชีวภาพทำหน้าที่ทางสรีรวิทยาปกติ
เราใช้ไกลแคนหลายประเภทเนื่องจากไกลแคนแต่ละประเภทมีหน้าที่เฉพาะของตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เราใช้คือว่านหางจระเข้ลาย บริษัทใช้ว่านหางจระเข้ ฉันรู้มันดี บริษัทของเราใช้แมนโนสชนิดพิเศษที่มีเทคโนโลยีการสกัดเฉพาะ ซึ่งเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เฉพาะที่ผลิตโมเลกุลแมนโนสที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากผลิตภัณฑ์แมนโนสจากว่านหางจระเข้ในตลาดปัจจุบัน และได้รับการพิสูจน์แล้วจากการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เรบิโนกแลคโทน ซึ่งเป็นแหล่งเรบิโนกแลคโทนที่เฉพาะเจาะจงและพิเศษมากได้ รับการเก็บเกี่ยวจากต้นไม้ขนาดใหญ่ในแถบตะวันออกและตะวันตก Arabinogalactan ซึ่งสกัดจากเปลือกไม้ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถปรับภูมิคุ้มกันได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งช่วยรักษาสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันแทนที่จะทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นเมื่อคุณรวมไกลแคนเหล่านี้เข้าด้วยกันคุณจะสร้างสารประกอบพื้นฐาน ที่สามารถช่วยให้เซลล์สื่อสารกันได้อย่างที่ไม่มีอะไรเทียบได้บนโลก
Mannatech Corporation เป็นผู้นำระดับโลกและผู้บุกเบิกเทคโนโลยีไกลแคนโดยสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองนั่นคือ แอมโบรโทส Mannatech คือผลิตภัณฑ์จากพืชชนิดแรก และชนิดเดียวในโลกที่ออกแบบมาเพื่อการสื่อสารผ่านเซลล์
จากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการทำงานของระบบรับรู้พบว่าแอมโบรโทสมีประสิทธิภาพในการปรับปรุงการทำงานของระบบรับรู้ นอกจากนี้ยังผ่านการทดสอบแบบปิดตาและแบบหลอกด้วยคะแนนดีเยี่ยม ในระบบภูมิคุ้มกันเราจะเห็นกระบวนการควบคุมภูมิคุ้มกันชุดหนึ่งที่ทำให้เซลล์ทั้งหมดสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายโดยเริ่มจากการกิน คุณรู้ไหมว่าไกลแคนจะส่งสัญญาณเอนไซม์ที่เหมาะสม เพื่อย่อยอาหารเมื่อคุณกลืนลงไป คุณรู้ไหมว่าวิธีการขนส่งสารอาหารไปยังเซลล์ที่ต้องการคือผ่านไกลแคน คุณรู้ไหมว่าการเพิ่มประสิทธิภาพทุกสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ไกลแคน ทั้งหมดนี้เป็นการสื่อสารระหว่างเซลล์ นี่เป็นแนวทางการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่สุด โดยใช้เทคโนโลยีแอมโบรโทสของเรา
ภารกิจของ Mannatech คือการจัดหาสารอาหารที่มีประโยชน์สูงสุดที่ร่างกายมนุษย์ต้องการเพื่อการเจริญเติบโต แอมโบรโทสได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและอิงตามหลักวิทยาศาสตร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความเป็นอยู่ที่ดีและสร้างเส้นทางสู่ชีวิตที่มีความสุขสุขภาพดีและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ฉันรู้สึกว่าระดับพลังงานของฉันแข็งแกร่ง และดีขึ้นกว่าก่อนหลังจากทานแอมโบรโทส สมาธิของฉันดีขึ้นมาก และหลังจากนั้นฉันก็อยากเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับความมีชีวิตชีวาที่ผู้คนรู้สึกได้ในชีวิต เมื่อร่างกายของพวกเขาอยู่ในสภาพพอ และการทำงานที่เหมาะสมที่สุด ดังนั้นฉันจึงเริ่มค้นคว้า
ฉันใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพมาหลายสิบปีรวม ถึงผลิตภัณฑ์ของ Mannatech เป้าหมาย ในชีวิตของฉันคือการปรับปรุงสุขภาพโดยรวมของฉันนั่นก็คือระบบภูมิคุ้มกัน และผลิตภัณฑ์ที่ฉันพบว่ามีประโยชน์มากที่สุดคือผลิตภัณฑ์ของอัมเบรโทสและโมโนโพล ฉันเชื่อว่าผลิตภัณฑ์เฉพาะเหล่านี้จะมอบอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ และในที่สุดจะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมของฉันให้แข็งแกร่งขึ้น ผลการวิจัยที่ตีพิมพ์ในปัจจุบันประกอบด้วยการศึกษาเกี่ยวกับสมอง เจ็ด รายการการศึกษาเกี่ยวกับลำไส้ และการศึกษาไกลแคนเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่ปัจจุบันวิทยาศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น Mannatech จึงทำการวิจัยเกี่ยวกับไมโครไบโอมเพิ่มมากขึ้น เพื่อดูว่าไกลแคนส่งผลกระทบต่อไมโครไบโอมของมนุษย์ได้อย่างไร
หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมกรุณาติดต่อ Mannatech ขอบคุณค่ะ